และก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอฟินอะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บมาจากงานแถลงข่าว Three Men and Dream Girl ที่งานนี้หนุ่มอ๊อฟ ปองศักดิ์ก็ถูกพิธีกรแซวว่าจะเลือกนั่งฝั่งไหนดี ระหว่างฝั่งนักร้องดีว่าหรือดีโวส
ออฟจ้าดีว่านั่งฝั่งนี้จ้ะดีว่านั่งฝั่งนี้จ้ะ
พี่เบนครับงั้นเราไปด้วยกันดีกว่างั้นเราไปด้วยกันดีกว่า แอบงงๆกับตัวเองนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วเนี่ยเราเรายังรู้สึกว่าก้ำกึ่งอยู่รู้สึกว่าก้ำกึ่งอยู่ ว่าเออเราควรจะอยู่ฝั่งนี้ได้พอผ่านไปแล้วก็เอ๊ยยังไงดีเอ๊ยยังไงดี
และหนุ่มออฟอุตส่าห์นั่งสงบปากสงบคำไม่กัดใครแล้วแต่ก็ไม่ไหวโดนหนุ่มเบน ชลาทิศแซวเข้าให้
ครูอ้วนต้องระวังระวังชุดนิดนึงน้องออฟจ้องชุดครูอ้วนน้องออฟจ้องชุดครูอ้วนจะลงอินสตาแกรมแล้ว
เมื่อเช้าเห็นไปจับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากมาติน ลาบูติกและมิสพิตตี้อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันหลังจบการถ่ายทอดสด FIFA Futsal World Cup Thailand สองพันสิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้